ต้นอ้อเป็นหนึ่งแย่แล้ว ซ้อลักษณ์ ปุ๊กกี้ ลูกแชร์แฉแหลกแอบอ้างคนใหญ่คนโต ต้นอ้อเป็นหนึ่งแย่แล้ว ซ้อลักษณ์เปิดหลักฐานเด็ดซื้อขายวุฒิขณะที่นายแม่ปุ๊กกี้แฉแหลกอ้างสอนหัวประมูลแอบอ้างคนใหญ่คนโตเบี้ยวเงินแชร์จากกรณีที่มีข่าวว่านางสาววิไลลักษณ์หรือซ้อลักษณ์และนายแม่ปุ๊กกี้อดีตสมาชิกมูลนิธิเป็นหนึ่งออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าถูกประธานสาวมูลนิธิชื่อดังแห่งหนึ่งเสนอซื้อขายวุฒิการศึกษาปตรีจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งพร้อมกันนี้ยังได้แอบอ้างเสนอซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองจนกลายเป็นประเด็นดังข้ามคืนที่ผ่านมาตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ สี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่มูลนิธิรงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมกรุงเทพมหานคร นางสาววิไลลักษณ์หรือซ้อลักษณ์พร้อมด้วยนายแม่ปุ๊กกี้อดีตผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเป็นหนึ่งและนางสาวส้มผู้เสียหายจากการเล่นแชร์นำเอกสารพยานหลักฐานคลิปเสียงและคลิปหลักฐานทั้งหมดมายื่น ให้กับมูลนิธิรงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพื่อขอช่วยเหลือและช่วยดำเนินการกับนางสาวชลิดาพลมาศหรือต้นอ้อเป็นหนึ่งประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งโดยก่อนเริ่มแถลงข่าวซ้อลักษณ์ได้จุดธูปสาบานต่อหน้าพญานาคบริเวณน้ำพุพญานาคด้านหน้ามูลนิธิรงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมด้วย นายรพัฒสิทธิ์ภัทรศิริชัยศิลป์รองประธานมูลนิธิรงคงทวนคานยุติธรรมในสังคมกล่าวว่าวันนี้ถือว่ามีผู้เสียหายคือนางสาววิไลลักษณ์เดินทางมาจากต่างจังหวัดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสิ่งที่เราโฟกัสในเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาความขัดแย้งในมูลนิธิแต่เรามองประเด็นเรื่องการซื้อขายวุฒิการศึกษาและเรื่องการซื้อขายตำแหน่งที่จะเข้าไปทำงานในรัฐบาลหรือในรัฐสภาเป็นเรื่องหลักและมองว่าเป็นเรื่องใหญ่วันนี้นางสาววิไลลักษณ์นำพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีการพูดคุยทั้งภาพแคปข้อความการพูดคุยแชทในไลน์รวมถึงคลิปเสียงที่มีการพูดคุยกับบุคคลที่ถูกพาดพิงในมหาวิทยาลัยวันนี้ก็มีข้อมูลใดด้านหนึ่งที่นำมาเปิดเผย สิ่งสำคัญคือเราอยากให้มีการเข้าไปตรวจสอบหลังจากการแถลงวันนี้เราจะนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่น ให้รัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว ในวันนี้ สี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาขณะที่นางสาววิไลลักษณ์กล่าวว่ารู้จักกับประธานมูลนิธิจากกรณีที่อดีตสามีทำร้ายร่างกายหวังพึ่งพาเขาว่าเราถูกกระทำตอนนั้นเราไม่มีใครนอกจากเขาเราไว้ใจเขาทุกอย่างเขาพูดอะไรมาเราก็เชื่อถือเขาบอกว่าเขามีผู้ใหญ่ที่รู้จักทำให้สร้างความน่าเชื่อถือให้เราก็เชื่อเขาในตอนนั้นต่อมาเรามาเจอกันแล้วบอกว่าจะร่วมสร้างมูลนิธิด้วยกันระหว่างนั้นเขาก็มาหว่านล้อมเราให้ซื้อวุฒิการศึกษาและเราแย้งแล้วว่ามันผิดกฎหมายแต่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรเพราะรู้จักผู้ใหญ่ทางมหาวิทยาลัยเยอะ และรู้จักผู้ใหญ่ในรัฐสภาเยอะไม่มีปัญหาเราเคลียร์ได้เขายืนยันมาแบบนี้เราจึงหลงเชื่อซึ่งเบื้องต้นตนก็นำหลักฐานเป็นไลน์การสนทนาระหว่างตนกับประธานมูลนิธิแต่เมื่อวานว่าเขาแย้งมาว่าเป็นลายเท็จตนก็งงว่าถ้าเป็นเท็จแสดงว่าคุณตั้งใจจะมาหลอกเราตั้งแต่ต้นแล้วเพราะตั้งแต่อยู่มูลนิธิด้วยกันเขาก็ใช้ลายนี้มาตั้งแต่แรกแต่ที่เปลี่ยนไปคือรูปของโปรไฟล์เท่านั้นแต่ยังมีข้อความการสนทนาเดิมทั้งหมดตั้งแต่การก่อตั้งมูลนิธิรวมถึงเรื่องการพูดถึงเรื่องวุฒิการศึกษานางสาววิไลลักษณ์ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่รู้จักกันมาก่อน ส่วนตัวมารู้จักกันในช่วงจัดตั้งมูลนิธิร่วมกันเท่านั้นที่ผ่านมาเขาก็เสนอตำแหน่งใหญ่ให้พร้อมกับแจ้งตัวเงินเขาบอกว่าตำแหน่งใหญ่และถูกมากด้วยซึ่งเป็นการพูดคุยกันก่อนเรื่องวุฒิการศึกษาปลอมเพราะเขาบอกว่าการที่จะไปนั่งตำแหน่งเหล่านี้ได้ต้องมีวุฒิการศึกษาก่อนเพราะตนจบเพียงแค่ม หก แต่ก็แย้งไปว่ามันผิดกฎหมายเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเพราะเขามีผู้ใหญ่ที่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งที่เขารู้จักและที่รัฐสภาซึ่งตนก็หลงเชื่อทุกอย่างจากนั้นก็โอนเงินเข้าบัญชีของคนที่ชื่อนายเกษียณซึ่งเขาก็บอกว่าคนนี้เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยในส่วนเรื่องการซื้อขายนั้นเราโอนเงินไปสี่ครั้งครั้งที่หนึ่ง ห้าหมื่นบาทครั้งที่สอง ห้าหมื่นบาทครั้งที่สาม เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทซึ่งเจ้าของบัญชีเป็นชื่อบุคคลคนเดียวกันส่วนครั้งที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นชื่อของประธานมูลนิธินางสาววิไลลักษณ์กล่าวว่าที่ผ่านมาตนไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยและไม่เคยมีการเซ็นเอกสารสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยแต่ชื่อของตนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปอยู่ในประกาศของมหาวิทยาลัยได้อย่างไรและได้เห็นบัตรนักศึกษาตัวเองก็ตอนที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วเช่นกันต่อมาจากการตรวจสอบพบว่าคนที่ชื่อนายเกษียณที่ตนโอนเงินไปให้เป็นเพื่อนกับประธานมูลนิธิยอมรับว่าเรื่องการซื้อวุฒิการศึกษาตนรู้เท่าไม่ถึงการจากนี้ทุกอย่างก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายเพราะอย่างน้อยถือเป็นเสียงเล็กๆเพื่อฝากบอกเขาว่าอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นพร้อมชี้แจงว่าที่ผ่านมาตนไม่เคยเซ็นรับรองตัวเองในเอกสารเลยว่าเป็นกรรมการมูลนิธิแต่กลับมีรายชื่ออเป็นกรรมการมูลนิธิเพราะตอนที่เขาขอเอกสารไปอ้างว่าการไปจัดตั้งมูลนิธิแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรอย่างไรและไม่บอกขั้นตอนที่มีความคืบหน้าด้วยขณะที่ทนายความของมูลนิธิรงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมแจ้งว่าในส่วนของนางสาววิไลลักษณ์สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับประธานมูลนิธิได้ในข้อหาฉ้อโกงส่วนนางสาววิไลลักษณ์จะโดนข้อหาเรื่องการปลอมเอกสารด้วยหรือไม่นั้นกรณีนี้นางสาววิไลลักษณ์ยังไม่ได้วุฒิการศึกษาและยังไม่จบการศึกษาแต่ถ้าจบแล้วนำวุฒิการศึกษานั้นไปใช้จะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะต้องดูเจตนาของผู้ที่มาหลอกว่าต้องการทุจริตตั้งแต่แรกหรือไม่ซึ่งจากการตรวจสอบแชทจากไลน์พบว่าอีกฝ่ายเป็นผู้เสนอมาก่อนในเรื่องของบัตรคณะทำงานและเสนอว่าต้องมีวุฒิปริญญาตรีจึงทำให้เกิดการซื้อขายวุฒิการศึกษา นอกจากนี้ยังมีนางสาวส้ม นามสมมติ กลุ่มผู้เสียหายที่ได้รับความเป็นไม่เป็นธรรมในการเล่นแชร์นำข้อมูลมาร้องเรียนที่มูลนิธิรงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพิ่มเติมเพื่อหวังจะได้เงินคืนแต่เขาไม่ได้คืนโดยนางสาวส้มกล่าวว่าตนรู้จักกับประธานมูลนิธิผ่านน้องสาวโดยน้องสาวให้เล่นแชร์แทน ตนเห็นว่าโปรไฟล์ดีจึงรับเล่นแทนแต่ต้นปี หกสิบ เป็นต้นมาวงแรก หนึ่งแสน บาทไม่มีปัญหาแต่วงต่อมาวง สามแสน มีปัญหาตั้งแต่มือที่ สิบหก เป็นต้นไปเขาบอกว่าถึงดีนแล้วก็จะคืนแต่วันหนึ่งบอกว่าคืนไม่ได้แล้วตอนนี้ตนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนเงิน สี่แสนแปดหมื่น บาท โดยในกลุ่มที่แจ้งความแล้วมี ห้า คนวงเงินประมาณ สาม ล้านกว่าบาทในคดีฉ้อโกงประชาชน นอกจากนี้พบว่าเขายังมีการแอบอ้างรู้จักคนในวังที่ปรึกษาคนในวังแอบอ้างเบื้องสูงรวมถึงจะบินไปหานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ต่างประเทศรู้จักเลขารัฐมนตรีพรรคการเมืองในเมื่อเขามี power ทำงานในสังคมแล้วถ้าเขาบอกว่าถูกโกงจริงก็ขอให้ติดตามคนที่โกงมาใช้เงินคืนกับเราเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดคนพวกนั้นมีตัวตนหรือไม่อยากให้เขากลับมารับผิดชอบในส่วนนี้เขาพยายามบอกว่าพวกเราดิสเครดิตยืนยันว่าไม่ใช่รองจริงเพราะเรารอเขามา หกถึงเจ็ด ปี อย่างไรก็ตามในระหว่างที่เราคุยกันมาโดยตลอดนั้นเขาก็อ้างว่าจะมีงานโครงการรีโนเวทบ้านเอื้ออาทร โครงการในพระราชดำริซึ่งเขาก็จะส่งและเสนอราคาประมูลท่อส่งน้ำให้ตนหาผู้รับเหมามารับงานซึ่งโครงการเหล่านี้มีจริงหรือไม่ตนก็ไม่ทราบเพียงแค่เขาต้องการให้ตนหาผู้รับเหมาให้แต่ไม่มีใครอยากรับงานแบบนี้ด้านนายแม่ปุ๊กกี้กล่าวว่าคนที่โดนเรื่องนี้เยอะที่สุดคือตนเพราะตนเป็นคนเปิดถามว่าทำไมรู้มาก่อนแล้วไม่เคยเตือนตนเตือนแล้วแต่เขาไม่ฟังและเตือนหลายรอบแล้วทุกวันนี้เขายังทำทุกอย่างมาเล่นงานตนไปปั่นข่าวกับแฟนคลับและกลุ่มต่อต้านลัทธิเชื่อมจิตมาเล่นงานตนและพยายามปั่นว่าตนมีความสนิทกับทนายธรรมราชซึ่งตนบอกออกสื่อเลยว่าตนเกลียดทนายธรรมราชมากและไม่ต้องมาโหนกระแสเพราะตนรู้ทุกอย่างหมดแต่ตนไม่เคยเปิดเผยนายแม่ปุ๊กกี้กล่าวพร้อมกับร้องไห้ว่าณวันนี้ตนมีหลักฐานครบทุกอย่างว่านี่คือขบวนการซึ่งคนในมูลนิธิก็เป็นคนของรัฐสภาเขาทำงานอยู่ในรัฐสภาต้องไปสืบว่าเขารู้จักกับใครตนจะเอาตัวของตนไปอยู่กับมูลนิธิที่หาผลประโยชน์กับชาวบ้านได้อย่างไรเขาสอนให้ตนหัวการประมูลซึ่งตนไม่ทำตนไม่เอาหน้าที่การงานของสามีตนมาเล่นเรื่องแบบนี้นายแม่ปุ๊กกี้กล่าวต่อว่าตนแค้นใจเพราะเป็นคนเริ่มก่อตั้งแต่มูลนิธิเขาไม่เคยมองว่าตอนก่อตั้งตน support เขาทุกอย่างรองเท้าคู่ละ สี่หมื่นแปดพัน บาทตนใส่แค่สองครั้งและยกให้เขาด้วยความเสน่หาและด้วยความรักแต่แค่เรารู้เรื่องทุกอย่างแต่เราไม่เคยเปิดเผยเพราะเราไม่เคยขายเพื่อนแต่เพื่อนมาทำร้ายเราก่อนทำไมเพื่อนไปปั่นเรากับผู้ใหญ่กับพี่ทุกคนขอให้จำไว้ว่าเขาจะอ้างทุกคนเพื่อให้มาอยู่ข้างหลังเขาและทุกคนจะเป็นรายต่อไป สังคมน่าจะเห็นแล้วว่าขบวนการนี้เป็นขบวนการชุบตัวเพื่อหาเสียงและเปิดมูลนิธิปลอมมากเพราะเขาไม่เคยช่วยตามเคสไม่เคยช่วยให้ถึงที่สุดเอาผู้เสียหายไปพูดหน้าสื่อจากนั้นก็ส่งให้ตำรวจจะไปทำอะไรต่อเขาก็ไม่เคยสืบเลยตนอยู่ในเหตุการณ์ทราบหมดทุกเรื่อง